พันเอกสุวิทย์เกษศรีรองผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ในฐานะประธานคณะทำงานจัดระเบียบรถตู้โดยสารสาธารณะลงพื้นที่สถานีขนส่งหมอชิตนะครับเพื่อตรวจความพร้อมและติดตามแผนการจัดระเบียบรถตู้โดยสารหมวดสองในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ โดยระบุว่าผู้ประกอบการรถตู้โดยสารหมวดสองที่วิ่งเส้นทางระหว่างกรุงเทพมหานครกับต่างจังหวัดระยะทางไม่เกิน สามร้อย กิโลเมตรจะต้องนำรถตู้ไปจอดรับผู้โดยสารภายในสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพทั้งสามแห่ง รถตู้จากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิสายเหนือและอีสาน สองพันสี่สิบหก คันจะย้ายไปจอดที่บริเวณสถานีขนส่งหมอชิตนะครับ รถตู้สายใต้จะย้ายไปจอดที่สถานีขนส่งสายใต้ถนนบรมราชชนนี หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด คัน และรถตู้สายตะวันออก ห้าร้อยสี่สิบสอง คันจะย้ายไปจอดที่สถานีขนส่งเอกมัยรวมทั้งหมด สี่พันสองร้อยห้า คัน พร้อมกับขอความร่วมมือขสมกนะครับในช่วงหกเดือนแรกจะมีการจัดรถเมล์ปรับอากาศชัตเติลบัสจำนวน สิบห้า คันรับส่งผู้โดยสารจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปยังสถานีขนส่งผู้โดยสารทั้งสามแห่ง และในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้จะประชุมร่วมกับผู้ประกอบการรถตู้โดยสารเพื่อชี้แจงทำความเข้าใจก่อนจะทยอยทดลองย้ายการให้บริการในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบแปด กันยายนนี้ พลตำรวจเอกอำนาจอันอาจงามรักษาการแทนกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดหรือบขส.กล่าวว่าได้จัดพื้นที่รองรับรถตู้โดยสารเอาไว้แล้วจำนวน สิบหก ไร่นะครับบริเวณด้านข้างสถานีขนส่งหมอชิต คาดว่าเมื่อโครงการรถไฟฟ้าในพื้นที่โดยรอบก่อสร้างเสร็จก็จะสามารถช่วยอำนวยความสะดวกให้กับการเดินทางของผู้โดยสารและจะส่งผลให้ค่าโดยสารถูกลงตามระยะทางครับ